ระหว่างวันที่ 18-19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ ภายใต้การดำเนินงานของฝ่ายชุมชนสันติสุข จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมชุมชนสันติสุขครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์อบรมเยาวชนปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โดยมีตัวแทนชุมชนต่างๆ จาก 7 ชุมชนค่ะ ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อชี้แจงข้อมูลต่างๆ ในการดำเนินโครงการให้แก่ตัวแทนชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ อาทิ กิจกรรมที่ต้องดำเนินการภายในชุมชน เกณฑ์การประเมินเพื่อรับทุนดำเนินงาน กำหนดการลงพื้นที่เยี่ยมเยียน ประเมินชุมชน ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมและวัฒนธรรมชุมชนในแต่ละท้องที่ เพื่อให้แต่ละชุมชนได้นำไปต่อยอดและประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชุมชนของตนเอง นอกจากนี้ค่ะ ทุกท่านนะคะยังได้สวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็น สมาทานศีล 8 ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ฟังธรรม และปฏิบัติธรรมร่วมกันอีกด้วยค่ะ สำหรับโครงการชุมชนสันติสุขเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมและพัฒนาศีลธรรมให้กับผู้นำและสมาชิกในชุมชน เพื่อการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ สามารถก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งด้วยการใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดสันติภาพและสันติสุข เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน เป็นชุมชนต้นแบบทางด้านศีลธรรมค่ะ สามารถดำเนินกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาได้